ทการเวลาสวรรค์หนึ่งเดียวในโลก เปรียบเทียบเหมือนกับ power bank ต่อชีวิตตั้งแต่เยาว์วัย และทุกวัย ณ วินาทีนี้เป็นพลังมงคลชีวิต จากทิเบตหนึ่งเดียวในโลก ด้วยศรัทธา ปัจจัย ห้าร้อยเก้าสิบเก้า จาก สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะโมสุเตนะมัสการัมนะโมสุเตสาธุ บิสมิลลาห์อามิตาพุทธด้วยศรัทธาแห่งลมหายใจ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม ศูนย์ เก้า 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 สาม ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เชิญโทรมาจองได้เลยนะครับ รับตั้งถอนศาลทุกศาสนา รับดูดวงให้ฟรีด้วย โยโอม โอมมาพราม ขอให้ท่านมีแต่สุขรวยทรัพย์นั่งอยู่ทุกวันหน้าพระพิฆเนศวร เวสเกตห้างเวสเกตสถานบางใหญ่นะครับ พระพิฆเนศวรนะครับ นั่งข้างหน้าเลยครับ ขอให้มีจิตกิจการเจริญเจริญรุ่งรวยทุกคน และขอให้สมปรารถนาความรักแท้ เชิญนะครับ จองได้เลย จากทิเบตเขาเรียกว่าการต่ออายุไขเหมือนกับ power bank ขอทุกท่านมีความสุขนะครับ ทุกวัยนะครับสำหรับทุกวัยเลย ต่ออายุไขคนติดเตียงก็ยิ่งดี สาธุ อามิตาพูดไว้ที่หน้าคอนโซลรถก็ได้นะครับ โชคดีโชคดีครับ